5 เกมรีเมคสักทีเถอะ ทุกปีต้องมีคนพูดถึงเกมพวกนี้ เป็นเกมระดับตำนานที่แฟนเกมอยากให้รีเมคแบบสุดๆ แต่ผ่านมากี่ปีก็ยังคงเงียบเหมือนเดิม เรามาเริ่มด้วยที่ Dino Crisis จาก capcom ปี 1999 เกมเอาชีวิตรอดจากฝูงไดโนเสาร์ในฐานวิจัยสุดลับ คุณจะได้รับบทเป็นเรกิน่าเจ้าหน้าที่หน่วยพิเศษที่ต้องหนีจาก T-Rex เหมือนอยู่ใน Jurassic Park เวอร์ชันสุดโหด แฟนๆรอเกมนี้ที่จะสร้างโดยใช้ RE Engine มานานกว่า 20 ปี แต่ capcom ก็ยังเฉยเมยอยู่ Bully จาก Rockstar ปี 2006 เราจินตนาการว่า GTA อยู่ในโรงเรียนสิ คุณจะได้รับบทเป็นจิมมี่ฮอปกินส์เด็กเกเรที่อยู่ในโรงเรียนประจำบูเวิร์ดที่ต้องเอาชีวิตรอดจากอาจารย์สุดเข้มและนักเรียนเจ้าถิ่น เกมนี้เต็มไปด้วยการเสียดสีสังคม แต่ก็สนุกแบบวัยรุ่นคลาสสิก แต่จนถึงตอนนี้ Rockstar ก็ยังไม่มีประกาศ remake หรือว่าทำภาคต่อเลย Parasite Eve จาก Square Enix ปี 1998 เกม RPG สยองขวัญที่ผสมด้านชีววิทยา และดราม่าอย่างลงตัว เล่าเรื่องของอัญญาเบียร์เจ้าหน้าที่ NYPD ที่ต้องต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์จากเซลล์ไมโทคอนเดรียที่ตื่นขึ้น เกมนี้ถูกยกให้เป็นตำนานแนวไซไฟสยองขวัญยุค PS1 แต่ Square Enix ก็ยังปล่อยให้หลับยาวไปมากกว่า 25 ปี Bloody Roar Hudson Soft จากปี 1997 เกม fighting สุดเดือดที่ตัวละครแปลงร่างเป็นสัตว์ได้ทั้งหมาป่าเสือสิงโตหรือว่าค้างคาว จังหวะต่อสู้รวดเร็วและแอนิเมชันสุดลื่นไหล แฟนๆอยากเห็นเกมนี้เป็นภาค remake โดยใช้กราฟิกยุคปัจจุบัน แต่ซีรีส์นี้ก็เงียบหายไปตั้งแต่ปี 2003 และขอปิดท้ายด้วย Bloodborne จาก fromsoftware ปี 2015 หนึ่งในเกมแอคชั่น RPG ที่ทั้งโหด และสร้างบรรยากาศได้ดีที่สุดในยุค PlayStation 4 ในโลกของยาลัมที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดและคำสาปมากมายเนื้อเรื่องลึกลับระดับ Lovecraftian Horror แฟนๆต่างเรียกร้องให้ remake หรืออย่างน้อยก็ remaster ระดับ 60 FPS แต่ตอนนี้ Sony ก็ยังไม่มีคำตอบใดๆที่จะให้กับพวกเรา